นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ไม่ทอดทิ้งชาวนาลงพื้นที่ติดตามการขุดลอดคลองสั่งสแตนบายเครื่องสูบพร้อมส่งเครื่องจักรช่วยระบายน้ำจากพื้นที่นาข้าวนับพันไร่ พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ลงพื้นที่อำเภอโกรกพระอีกครั้งเพื่อติดตามความคืบหน้า การให้ความช่วยเหลือแก่เกษตรกรในพื้นที่ที่กำลังได้รับผลกระทบจากน้ำฝนที่ท่วมขังในนาข้าวหลายพันไร่พร้อมกับนายการตะพงใจแก้วสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์โกรกพระเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลโกรกพระรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวนาในพื้นที่ โดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้นำรถแบ็คโฮจำนวน2คันเข้าดำเนินการขุดลอกคลองและเส้นทางระบายน้ำในจุดที่มีปัญหาเพื่อเร่งผันน้ำให้ไหลลงสู่คลองหนองทรายเหนียวและต่อเนื่องไปยังคลองหนองยาวระวมระยะทางประมาณ7 กิโลเมตร และให้ดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่ได้รับผลกระทบโดยมีเป้าหมายเพื่อเร่งระบายน้ำฝนที่ท่วมขังออกจากพื้นที่เพาะปลูกช่วยให้ชาวนาสามารถดำเนินการเพาะปลูกได้ตามฤดูกาลและลดความเสียหายจากสถานการณ์น้ำในครั้งนี้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกันนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ยังได้มอบสิ่งของเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนผู้ได้รับผลกระทบสะท้อนถึงเจตนารมณ์ในการไม่ทอดทิ้งประชาชนและพร้อมลงพื้นที่ดูแลทุกปัญหาอย่างใกล้ชิด